สมปองเคลื่อนไหวลั่นตายเป็นตาย อย่าถอยหลังให้เขาเหยียบ จากกรณีเจ๊ติ๋มทีวีพูประกาศตัดขาดความสัมพันธ์กับสมปองนครไทยสงฆ์พร้อมเปิดประเด็นมากมายทั้งเรื่องเงินและอยากรวยเร็ว เรื่องนี้สิบล้านที่นายสมปองไปกู้เงินนอกระบบมาซื้อที่ดินสปก.กว่าสามร้อยไร่เพื่อปลูกยางพารารวมถึงเคยเตือนอย่าไปยุ่งกับธุรกิจสีเทาด้วยล่าสุดเมื่อวันที่หกกุมภาพันธ์หกห้านายสมปองนครไทยสงฆ์ได้โพสต์ภาพกำลังนั่งอยู่บนรถสามล้อและข้อความระบุว่าเที่ยวทางบ่อสุดเส้นอย่าถอยหลังให้เขาเหยียบตายกระตายข้างหน้าพุ่นให้เขาย่องว่าดีหลังจากโพสต์ข้อความดังกล่าวออกไปก็มีชาวโลกออนไลน์เข้ามาแสดงความคิดเห็นและให้กำลังใจกันอย่างมากมายขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ